สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ นี่เอมมี่เอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าการกระโดดไปให้ไกลที่สุดนั่นเอง เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้วเราก็เราไปเล่นกันเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะต้องเก็บจรวดแล้วก็วิ่ง โดดไปให้ไกลที่สุด โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย เรามาได้ทั้งหมด 800แน่โอ้ เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย แสดงว่าถ้าเรายิ่งเก็บจรวดเข้าไปเนี่ย เราอ่ะก็จะยิ่งกระโดดไกลนั่นเอง เอมมี่เข้าใจแล้วนี่เก็บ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 แต่เอมมี่สังเกตว่ามันมีลูกศรชี้เราไปไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ข้างหลังมันมีกงล้อ กงล้ออะไรก็ไม่รู้ หมุนฟรี งั้นเราก็หมุนเลย ของฟรีรอไม่ได้ นี่เราได้อะไรอ่ะ โอ้โห เราได้ทั้งหมด 3,000 ชัยชนะเนี่ย แต่เขาเรียกกันว่ากระดุมอ่ะ อะไรคือกระดุม โอเค ไปแล้ว อืด โอ้โห โดดไปให้ไกลนี่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ 1,600 โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เอมมี่อ่ะได้ซื้อสัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งแล้ว แล้วเราก็กระโดดไปถึง 1,400 นะ นี่สัตว์เลี้ยงของเอมมี่หน้าตาบองเบลใช่ไหมล่ะ น่ารักมากๆเลย เอมมี่ก็คือการตั้งเป้าหมายของเอมมี่ เราจะต้องไปเอาไข่ที่ราคาที่สูงที่สุดให้ได้ เนี่ยไข่ทางซ้ายพวกเนี้ย แต่ว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเกมนี้มันต้องแบบว่าฟาร์มเร็วมากๆเลย นี่ โดดมาถึงเท่าไหร่ 1,400 เหมือนเดิม โอเค นี่เราต้องโดดไปเรื่อย วิ่งปื๊ดลอยบนอากาศ แล้วก็ตุ่มแมะอยู่ตรงนี้ เย่มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 1,500 แล้วอ่ะ โอ้ เพิ่งสังเกตเห็น 1,500 แล้ว โอเคทุกคน เรามาสุ่มไข่กันต่อดีกว่า นี่ได้อะไรเนี่ย ได้เป็นน้องกุต่ายนะมั้งเนี่ย โอ้โห ได้สามัญทั้งนั้นเลยอ่ะ อยากได้ epic บ้างอ่ะ เอาไงดี งั้นก็ลองสุ่มไปหมดเลยก็แล้วกันนี่ สุ่มไปเยอะเลย เอมมี่ว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปรวมร่างกันได้นะ นี่ใส่หมดเลย 5 ตัว อ๋อ เราใส่ได้ 5 ตัว ตัวหนึ่งบวกตั้ง 200 แน่ อ๋อ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อีกรอบนึง อีกสัก 2-3 รอบ โอ้ ได้มาเยอะเลยอะ แล้วก็อีกรอบนึง ขออีกตัวหนึ่ง นี่ อ้าว ได้สามัญเหมือนเดิมแฮะ โอเค ไม่เป็นไร เรามาลองนี่เลย นี่ รวมร่างกันดีไหม นี่ เดี๋ยว ถ้าเรารวมร่างมันจะกลายเป็นตัวเดียว งั้นก็รวมไปเลย ได้เป็นตัวทอง โอ้โห บวกตั้ง 300 แน่เฮ้ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บวก 300 คุ้มค่าจริงๆ ไปเลย งือถึงเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ เมื่อกี้ถึง 1,500 ถึง 2,000 โอ้โห เยอะมากๆเลยโอ้โหยอดเลยอ่ะทุกคนดูดิโอ้แสดงว่าถ้าเรารวมร่างเพิ่มขึ้นไปใหญ่เนี่ยเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงที่ดูดีแล้วก็ตัวทองใช่แล้วฮึบแสดงว่าเอมมี่คงจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆอุ้ย 2,100 แล้วอ่ะอ้าวทำไมตุยอ่ะตุยเฉยแสดงว่าหมดเวลาแล้วแน่ๆเลยอ่ะโอเคทุกคนนี่ข้างบนเขาบอกว่าอย่าลืมฟักไข่แล้วก็กำลังจะฟักไข่อยู่โอ้ได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลยฮะแต่ว่าหลังๆนี่เราได้สามัญหมดเลยอ่ะโอเคอีกสัก 2-3 ตัวนะโอเคตังหมดแล้วน่าจะตังหมดแล้วอะไรเนี่ยเฮ้เพื่อชาร์จเก็บจรวดนี่เลยชาร์จก่อนชาร์จ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหดูสิคนฟังเสียงเก็บ เป็นไงฟินเวอร์นี่เก็บเข้าไปยิ่งเก็บยิ่งได้เยอะนะนี่ต้องเก็บเป็นชุดๆไปพร้อม1 0ไปแล้ว เราจะวิ่งไปดีไหมขอเก็บแป๊บนึงได้ไหมเนี่ยสัตว์เลี้ยงของเรามีกี่ตัวเนี่ยโอ้ยอันนี้บวกตั้ง300แล้วก็เราทำการสวมใส่ที่ดีที่สุดแล้วไปเลยวิ่งบืดเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ได้ 4,100 เพราะว่าเอมมี่อ่ะไปนี่มาเลยสุ่มเจ้าน้องหมาลาวาที่ไข่ตรงนั้นมาไข่ใบที่2เอาล่ะทุกคนเราจะต้องวิ่งปืดออกไปนี่ถึงไหมยังไม่ถึง 5,000 ยังไม่ถึง 5,000 ได้ทั้งหมด 4,100 อยู่นี่ไปแล้วฮึบนี่โดดโดดถึงไหมโอ้ยเกือบแตะ 4,200 แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเก็บจรวดไป1อันแล้วก็วิ่งไป เอมมี่รู้วิธีการฟาร์มแล้วทุกคนเราก็จะต้องทำการนี่เลยแบบเก็บจรวดไปเวลาที่เขาให้ชาร์จแล้วก็เวลาเขาให้วิ่งเนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปนะสุ่มไข่เราก็ต้องสุ่มตามเวลาที่เขาบอกใช่ไหมล่ะนี่เก็บไปชุดหนึ่งแล้วก็วิ่งไหนดูสิจะแตะ 1,300 ไหมขอ 4,300 โอ้โห เกือบถึง 4,400 อยากได้ 5,000 เลยอะถ้า 5,000 แล้วมันอาจจะเยอะมากเลยก็ได้นะ วิ่งแต่ละรอบเนี่ยเราอาจจะได้พันแบบ 5,000 ปื๊ดๆเลยอะนี่มาแล้วมาแล้วนี่โอ้ 4,000 4,500 เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวโอ้ เราจะต้องทำการสุ่มไข่นี่เลยสุ่มน้องหมาลาวามา น้องหมาลาวาขออีกตัวหนึ่งนี่ดูสิน่ารักกุ๊กกิ๊กมากขออีกตัวหนึ่ง 2-3 ตัวนี่อ่ะตัวสุดท้ายแล้วขอให้ได้ตัวดีๆด้วยเถิดอ้าวได้ตัวเดิมเฉยโอ้โห ตังหมดเลยอ่ะโอเคแล้วเราก็ทำการอุปกรณ์ที่ดีที่สุดน้องหมาเรามาเราได้มาทั้งหมด4ตัวเราต้องการ5ตัวเพื่อมาทำตัวทองอ่ะเฮ้ยแล้วก็มี5ตัวแล้วนี่นาทำเลยดีไหมอ่ะตรงนี้ก็แม็กไปแล้วอ่ะ งั้นก็เอาไงดี งั้นก็วิ่งไปก่อนก็แล้วกันนี่ไหนดูซิจะได้เท่าไหร่มาแล้วเฮ้ย 5,000 5,000 5,000 โอ้โห เกือบถึงแล้วแท้ๆนี่ทุกคนเก็บจรวดนี่เก็บจรวดนิดนึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงตามที่เราหวังแล้วเกือบถึงแล้ว ดีเก็บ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 ไปชุดหนึ่งเก็บให้หมดเลยเอ้ยเมื่อไหร่เอมมี่จะไปถึงแบบ1M แบบเขาบ้างอ่ะเขาไปถึง 1M กันแล้วอ่ะโอ้โหน่าเสียดายจุงเอาล่ะทุกคนเราจะต้องทำการวิ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาไปรับ 5,000 ของเรา 5,000 จ๋าเอมมี่มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ 5,000 แล้วนี่มันเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห เอาล่ะที่เอมมี่อ่ะไป 7,000 ได้ก็เพราะว่าเมื่อกี้เอมมี่แอบไปซื้อสัตว์เลี้ยงมายังไงล่ะสัตว์เลี้ยงที่ดูกุ้งกิ้งแล้วก็ได้ 8,000 แล้วตอนนี้มันเยอะมากเลยทุกคนกว่าจะฟาร์มได้เนี่ยโอ้ใช้ทั้งเท่าไหร่เนี่ย99อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ 90,000 99,000 ตอนนี้เหลือเวลาทั้งหมด 35 วินาทีเราก็จะต้องโดดให้ถึงที่สุด 8,200 เท่าไหร่เนี่ย 8,028 เอ้ยไม่ใช่ 8,000.28 เอาล่ะนี่เราก็จะต้องทำการอยากรวมสัตว์เลี้ยงตัวทองมากเลยอ่ะมันจะได้เป็นแบบตัว epic อะไรเงี้ย นี่สุ่มอุ้ยโอ้โห ตอนทีนี้นะมาได้ของหายากเชียวอ๋อแต่เมื่อกี้มาได้ของหมาลาวาแบบธรรมดาฮึบ โอเคทุกคนตอนนี้เอมมี่ก็ได้ทำการสวมใส่ตัวที่ดีที่สุดเรียบร้อยและตัวที่เอมมี่ได้มาใหม่ก็คือนี่เลย เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แต่มีปีกเป็นน้องเห็ดมีปีกอะน่ารักมากแล้วก็ตัวใหญ่มากซะด้วยงั้นเราไปกันเลยดีกว่า ว้าวโอ้เดี๋ยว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 โอ้โห 12,000โอ้โห เยอะมากๆเลยอะอะไรกันล่ะเนี่ยตั้ง 12,000แน่นี่วิ่งมาเรื่อยๆเลยชึบนี่เยอะมากเลยอะเมื่อเราใส่ตัวที่ดีที่สุดไปแล้วว่าโอ้มันเยอะมากนี่ขออีกรอบนึงโอ้โหฟินมากเลยเอ้ยแตะมือสามเปล่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงโอเคนี่หนุกเหมือนกันนั้นเนี่ยเอาล่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วล่ะนะนี่น้องเห็ดของเราน่ารักมากบุยบุย